ทีฆายุโกโหตุมหาราชาเนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวโรกาสมหามิ่งมงคลวันพุธที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันแรมสี่ค่ำเดือนแปด รับพระราชทานภัตตาหารเพล ณ วัดอมรคีรี แขวงบางยี่ขัน เขตบางพลัด กรุงเทพมหานคร พระบาทสมเด็จพระปรเมนราธิบดีศรีสินธร มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณะ พระบรมราชินีและเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลากัลยาณีทรงมีพระราชศรัทธาทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บำเพ็ญพระราชกุศลถวายภัตตาหารเพลแด่พระเดชพระคุณพระราชปริยัตยาภรณ์เจ้าอาวาสเจ้าสำนักเรียนวัดอมรคีรี เจ้าคณะเขตทวีวัฒนากรุงเทพมหานครทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้แทนเชิญภัตตาหารพระราชทานณอุโบสถวัดอมรคีรีแขวงบางยี่ขันเขตบางพลัดกทม ในการนี้คณะสงฆ์วัดอมรคีรีโดยการนำของพระเดชพระคุณพระราชปริยัตยาภรณ์เจ้าอาวาสเจ้าสำนักเรียนวัดอมรคีรีขอน้อมถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าขอพระองค์ทรงพระเกษมสำราญ มีพระราชประสงค์จำนงหมายสิ่งใดขอจงสำเร็จดั่งพระราชหฤทัยปรารถนา มีพระชนมายุยิ่งยืนนานพระเกียรติคุณขจรกระจายแผ่ไพศาลทรงสถิตเป็นมิ่งขวัญร่มเกล้าแก่พสกนิกรชาวไทยตราบจิรัฐิติกาลเทอญ ขอถวายพระพรมวลอาตมาภาพคณะสงฆ์วัดอมรคีรีภาพและข้อมูลจากเพจวัดอมรคีรี ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่